อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับสำหรับวันนี้ผมมีความสุขมากๆนะครับที่ทุกท่านได้ชมคลิปของกับผมนะครับ Story good good กับครูฮามาดนะครับนะมาพบกันอีกนะแล้วก็สำคัญที่สุดนั้นที่อยู่ข้างกับผมวันนี้นั้นนะครับนั่นก็คืออาจารย์ซอและอะสมันนะครับได้รับเกียรติมานะในช่องวันนี้นะครับตรงกับเดือนรอมฎอนอัลมุบารอกและสำคัญที่สุดนั้นอยู่ในช่วงนะช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับนะพี่น้องทุกคนห้ามพลาดและก็ช่วงสุดท้ายนั้นเป็นช่วงอิตกุลมินันนารนะครับนะการปลดปล่อยจากไฟนรกอยากเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเชิญพบกับอาจารย์ซอเลห์ได้เลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะกอลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดคิลันญันนะฮ์ฟะกอดฟาซ ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทาง คุณครูฮามัดร็อบบานานะครับได้เชิญมา อัดคลิปวิดีโอนะครับในช่อง Story good good นะครับกับครูฮามัดนะครับก็สำหรับวันนี้เป็นวันที่20ของเดือนรอมฎอนปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1443 และก็วันนี้นะครับหลังจากดวงอาทิตย์ ตกดินหรือว่าเมื่อถึงเวลาละศีลอดนั่นหมายความว่าเราก็ย่างเข้าสู่ช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญ ที่สุด บุคคลใดก็ตามนะครับที่พวกเขาได้รับช่วงที่สำคัญที่สุดหรือว่าในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน นั่นหมายความว่าบุคคลนั้นได้รับความสำเร็จที่แท้จริงเพราะช่วง10คืนสุดท้ายเนี่ยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกไว้นะครับช่วงอิตกุมมินันนารช่วงปลดปล่อยจากไฟนรก ซึ่งสอดคล้องกับที่อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์ อาลีอิมรอนโองการที่185นะอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ฟะมันซุฮซิฮะอานินนารบุคคลใดก็ตาม ซุฮซิฮะอานินนารอัลลอฮ์ได้ปกป้องเขาคนนั้นอานินนารให้รอดพ้นจากไฟนรกวะอุดคิลันญันนะห์และอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำเขาคนนั้นนั้นเข้าไปอยู่ในสวรรค์ฟะกอดฟาซาแท้จริงแล้วคนนั้นได้รับความสำเร็จแล้วฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับปีนี้ก็เริ่มตั้งแต่ค่ำคืนนี้ก็จะเข้าสู่ในช่วง10คืนสุดท้ายฉะนั้นเราจะต้อง พยายาม นะซึ่งบุคคลที่จะได้รับนะความประเสริฐในช่วง10คืนสุดท้ายได้รับเฉพาะบรรดาผู้ที่พยายามเท่านั้นนะครับนะบุคคลที่พยายามนะด้วยกับหัวใจที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์นะแน่นอนอัลลอฮ์จะประทานให้แน่นะการที่เราแสวงหา นะความโปรดปรานจากอัลลอฮ์การที่เราแสวงหาในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้นั้นนะไม่ว่าจะเป็นการที่เรา ต้องการจะรอดพ้นจากไฟนรกและเราต้องการอยากเข้าไปอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจะต้องอยู่บนสองประการหลักๆนะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานในโองการอื่นอัลลอฮฺบอกว่า เข้าฟาวะตอมาอานะพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพที่เข้าฟานะสภาพที่มีความกลัว ความกลัวณที่นี้หมายความว่ากลัวว่าเราจะไม่ได้รับในสิ่งที่สำคัญอันนั้นแสดงว่าเราจะต้องทำด้วยความจริงใจจะต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับนอกจะต้องทำด้วยกับความพิถีพิถันนะครับอย่างจริงจังเพราะว่าถ้าหากว่าเราทำด้วยกับความไม่จริงจังด้วยกับความไม่จริงใจด้วยกับความไม่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยแน่นอนอัลลอฮ์จะไม่ตอบแทนให้นั่นคือประการที่หนึ่งนะครับเราจะต้องมีความกลัวและประการที่สองวาตอมาอาและจะต้องอยู่ในสภาพที่มีความหวัง มีความหวังหมายความว่าเราอย่าคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้น้อย เป็นคนที่ทำบาปเยอะนะครับ กลัวว่าอัลลอฮ์ จะไม่ตอบรับ บรรดาอามานของเรากลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่อภัยบาปให้กับเรากลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่ประทาน ความสำคัญในช่วง10คืนสุดท้ายให้กับเรานะครับช่วงอิตกุมมีนันนอกเนี่ยเราจะต้องมีความหวังด้วยกับความมั่นใจว่าอัลลอฮ์จะประทานให้กับเราแน่นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีพละกำลังที่จะแสวงหาความสำคัญในช่วง10คืนสุดท้าย และในช่วง10คืนสุดท้ายนี้เช่นเดียวกันนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดคืนหนึ่ง นะซึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กำหนดให้กับประชาชาติก่อนหน้าพวกเราเลยนะครับเหมือนกับความสำคัญของเดือนรอมฎอน นะความสำคัญของเดือนรอมฎอนเนี่ยอัลลอฮ์ ไม่เคยประทานให้กับประชาชาติก่อนหน้าพวกเราเลยนะพวกเราณที่นี้หมายความว่าประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกับคืนไลลาตุลกอดรนะคืนที่ประเสริฐกว่า 1,000 เดือน ไม่ใช่เท่ากับ 1,000 เดือนนะครับเพราะในอัลกุรอานอัลลอฮ์ใช้คำว่าคอยรุนคอยรุนเนี่ยแปลว่าดีเลิศมิลอัลฟิชะฮรินดีเลิศกว่า 1,000 เดือน 1,000 เดือนเนี่ยเมื่อเราคิดเฉลี่ยเป็นปีก็ประมาณ 83 หรือว่า 84 ปีกว่า ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่อัลลอฮ์จะตอบแทนความดีให้กับเราเนี่ยดีเลิศกว่า 1,000 เดือนเนี่ยตรงนี้คือจะมีผลเกี่ยวข้องเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เราจะเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ เพราะสวรรค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างชั้นเดียวนะครับ ด้วยความยุติธรรมของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์สร้างสวรรค์มา8ชั้นนะครับตั้งแต่ชั้นที่1ญันนะตุลยาลาดจนกระทั่งว่าถึงชั้นสูงสุดญันนะตุลฟิรดาอุสเพื่อต้องการ การตอบแทนจากอัลลอฮ์เนี่ยต่อบรรดาผู้ที่แสวงหาเนี่ยด้วยความยุติธรรมเพราะว่าใครก็ตามที่เขาเหนื่อยมาก เขาทำความดีต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตอบแทนผลบุญมากนั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนสวรรค์ชั้นสูงๆไป ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้นะครับ คนที่มีทรัพย์สมบัติเยอะ ก็สร้างบ้านหลังใหญ่ไปนะครับคนที่มีทรัพย์สมบัติเยอะก็ซื้อรถคันดีๆไปนะครับตรงนี้คนที่มีทรัพย์สมบัติเยอะเขาก็ซื้อเสื้อผ้าใส่ ที่สวยๆงามๆไปนะครับเช่นเดียวกันในโลกหน้านะครับคนที่กลับไปอัลลอฮ์ในสภาพที่ความดีของเขาเยอะเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนสวรรค์ชั้นสูงๆขึ้นไปนะครับชั้นสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยความสุขสบายย่อมแตกต่างกันนะครับชั้นที่1กับชั้นที่2ชั้นที่2ย่อมมีความสุขสบายกว่าชั้นที่3ย่อมมีความสุขสบายมากกว่าชั้นที่2จนกระทั่งว่าชั้นที่8ญันนะตุลฟิรดาอุสเนี่ยจะมีความสุขสบายสูงสุดนะครับนั่นคือความสำคัญที่ทำไมเราจะต้องแสวงหาคืนไลลาตุลกอดร์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์อัลกอดร์เนี่ย คอยรุมมิลอัลฟิชะฮรินดีเลิศกว่า 1,000 เดือนฉะนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วง10คืนสุดท้ายเนี่ย บรรดาอุลามะ หรือว่าบรรดาผู้รู้เนี่ยได้สรุปออกมานะครับว่า ในฐานะเราเนาะเป็นผู้ที่ศรัทธาเป็นผู้ที่หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ต้องการที่จะให้รอดพ้นจากไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจะต้องพยายามนะครับ4ประการ ประการที่1ก็คือการอิอติกาฟตามที่เราได้ยินเป็นประจำนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเมื่อเข้าสู่ช่วง10คืนสุดท้ายเนี่ยท่านรอซูลจะทำการอิอติกาฟจนกระทั่งว่าท่านเสียชีวิตนะครับฉะนั้นการอิอติกาฟที่ดีเลิศที่สุดนี่คือเราอิอติกาฟที่มัสยิดที่มีการละหมาดวันศุกร์ถ้าถามว่าเราอิอติกาฟ ที่บาลายหรือว่าที่บาลาซอได้ไหมได้นะครับแต่ว่าที่อัฟดอลที่ดีเลิศนี่คือให้เราอิอติกาฟที่มัสยิดที่มีการละหมาดวันศุกร์เพื่อไม่ให้เราออกไปละหมาดวันศุกร์เมื่อถึงวันศุกร์นะครับนั่นคือประการที่1นะครับก็คือการอิอติกาฟประการที่2 ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยจะต้องเพิ่มในเรื่องของอามาล หมายความว่าคือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่20เนี่ยเราทำอามาลแล้ว เราอ่านอัลกุรอานแล้วเราซะดะกอฮ์แล้วเราละหมาดสุนัตแล้วแต่พอช่วง10คืนสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าเป็นช่วงที่สำคัญเนาะเป็นช่วงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานโบนัสให้ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอาน ในซูเราะห์อาลีอิมรอนโองการที่142เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอัมฮะซิบตุมอันตัดคุลุลญันนะฮ์วะลัมมายะละมิลลาฮุลลซีนะญาฮะดูมินกุมวะยะละมัสซอบิรีน ซอดะกัลลอฮุลอะซีมใจความของโองการนี้นั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าพวกเจ้าทั้งหลายคิดหรือว่าพวกเจ้าจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เสียสละไม่ได้อดทน ในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ที่นะพวกเจ้าคิดหรือนะครับคำตอบจากโองการนี้คือไม่ต้องคิดก่อนตราบใดที่เราไม่ยอมอดทนไม่ยอมดิ้นรนที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เช่นอัสบาบุนนูซูลสาเหตุของการประทานโองการนี้นั้น ก็คือบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยกลับมาจากสงครามอูฮุด สงครามอูฮุดเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์ได้รับความพ่ายแพ้นะครับบรรดาซอฮาบะห์ได้รับชะฮีด70คนโดยประมาณบรรดาซอฮาบะห์ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้รับชะฮีดเนี่ยพวกเขาอยู่ในความตกใจพวกเขาอยู่ในสภาพที่มีบาดแผลอยู่อีกเลยหลังจากนั้นนะครับพวกมุชริกีนเนี่ยรู้ว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยอยู่ในสภาพที่ตกใจอยู่ในสภาพที่เสียขวัญกำลังใจเนี่ยเลยพวกมุชริกีนนัดทำสงครามอีกปรากฏว่าบรรดาซอฮาบะห์ไม่ยอมออกสงครามเราอยู่ในสภาพที่หวาดกลัวอยู่อีกเลยอัลลอฮ์ได้ลงโองการนี้มาอัมฮะซิบตุมอันตัดคุลุลญันนะห์จนกระทั่งว่าจบอายะนี้ใจความก็คือพวกเจ้าคิดหรือว่าพวกเจ้าจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ตราบใดที่พวกเจ้ายังไม่อดทนไม่เสียสละเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ที่นี้เช่นเดียวกันนะครับในช่วง10คืนสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไม่ยอมเสียสละไม่ยอมอดทนที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยเราจะคิดหรือว่าเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เราจะคิดหรือว่าเราจะได้รับในช่วงที่นบีบอกว่าอิตกุมมินันนาร์ช่วงที่ปลดปล่อยจากไฟนรกนะครับนั่นคือประการที่2เราต้องเพิ่มนะครับอามานขึ้นไปอีกนะจากวันที่1ถึงวันที่20 10วันสุดท้าย10คืนสุดท้ายเราต้องเพิ่มขึ้นไปอีกและประการที่3อัดดุอาอูนอกการขอดุอาโดยเฉพาะดุอาขออภัยโทษจากอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟูอันนีนะครับถ้าเราขอคนเดียวถ้าขอหลายคนก็อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟูอันนะนะโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงแล้วท่านนั้นรักการอภัยโทษฉะนั้นท่านจงอภัยโทษให้กับเราเถิดถ้าเราต่อให้ต่อไปอีกนะครับให้กับพ่อแม่ของเราให้กับพี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาตนะครับก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับและก็ดุอาอีกอย่างหนึ่งที่เราสมควรขออย่างยิ่งคือขอให้อัลลอฮ์ตอบรับอามานของเราอัลลอฮุมมะตะกับบัลมินนาโอ้อัลลอฮ์จงตอบรับจากเราเนี่ยซิยามานาการถือศีลอดของเราวะกิยามานานะครับการละหมาดของเราในยามค่ำคืนวะอะมาลานาและบรรดาอามานต่างๆฟีชะฮรีรอมฎอนเนี่ยในเดือนรอมฎอนให้อัลลอฮ์ตอบรับให้หมดนะครับเพราะว่าอามานที่เราทำไปไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดการละหมาดซุนนะห์ต่างๆบรรดาอามานต่างๆถ้าทำไปแล้วอัลลอฮ์ไม่ตอบรับเนี่ยถือว่าเราเหนื่อยเปล่าเราสูญเปล่านะครับและก็ประการที่4นะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นประจำเนี่ยเมื่อเข้าสู่ช่วง10คืนสุดท้ายก็คือท่านรอซูลเนี่ยจะปลุกจะกระตุ้นคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรดาซอฮาบะห์นะครับให้ ลุกขึ้นมาให้มีความขมักเขม้นขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในช่วง10คืนสุดท้ายนะครับฉะนั้นก็เราฝากนะครับกับพี่น้องนะครับที่รับชม Story good good นะครับเราหวังว่าเมื่อเราเข้าสู่ในช่วง10คืนสุดท้ายสำหรับปีนี้ก็เริ่มตั้งแต่ค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้เรานะครับได้พยายามนะครับ อิอติกาฟเพิ่มอามานขอดุอาและเชิญชวนคนในครอบครัวของเราเพื่อนบ้านของเราพี่น้องของเรานะครับให้ลุกขึ้นมาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับหวังว่าอัลลอฮ์คงจะตอบรับอามานของเรา หวังว่าอัลลอฮ์คงจะประทานอิตกุมมินันนารให้พวกเราเนี่ยรอดพ้นจากไฟนรกเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์นั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงและความสำเร็จที่ถาวรและความสำเร็จที่ทุกคนต้องการนะครับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ยาซากัลลอฮ์ นะครับนะมากๆเลยครับ ที่อาจารย์ซอเลห์อัสมันนะครับได้ นะให้ความรู้ในช่วง10คืนสุดท้ายนะครับนะ10คืนสุดท้ายห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับนะกับความรู้ที่อาจารย์ซอเลห์อัสมันนะครับได้ถ่ายทอดนี้คงจะนะเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับว่า10คืนสุดท้ายนี้เราจะต้องเพิ่มความพยายามในการทำอามานนะครับนะเอติกาฟนะครับเพิ่มพยายามในการทำอามานและสำคัญที่สุดนั้นก็คือการดูอา นะครับนี่ดูอานี่แหละสำคัญที่สุดแล้วก็อยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชม Story good good กับครูอามาดกับสาระดีๆนะครับกับท่านผู้รู้นะครับในวันนี้ก็ช่วยกันขอดุอานะครับนะช่วยกันขอดุอาให้กับตนเองครอบครัวนะครับพี่น้องของเรานะครับได้ นะถูกตอบรับอามานอิบาดัตต่างๆนะครับหรือว่าการงานต่างๆก็แล้วแต่นะครับนะก็สำหรับวันนี้ Story good good นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับอาจารย์ซอและห์ อัสมันอีกครั้งหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าคงจะได้พบกันใหม่นะครับนะในหัวข้ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเรื่องดีๆนะครับสามารถมาให้เป็นข้อคิดแล้วก็สามารถมานำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์นะกับตัวเองครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับก็สุดท้ายนี้พี่น้องที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนที่ทำคลิปอินชาอัลลอฮ์นะครับเจอในคลิปนะใหม่ในรอบหน้าสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์ซอและห์ อัสมันขอจบด้วยคำว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์